โครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำทุ่งเบญจา ส่วนหนึ่งในโครงการเพิ่มประสิทธิภาพชลประทานของพื้นที่ลุ่มน้ำคลองวังตะโนดตอนล่างจังหวัดจันทบุรี เพื่อเพิ่มการกักเก็บในช่วงฤดูหน้าแล้ง และช่วยระบายน้ำในช่วงฤดูฝนสำหรับชาวสวนผลไม้พื้นที่จันทบุรี โดยดำเนินการก่อสร้างไปแล้วร้อยละแปดสิบ และจะต้องเสร็จภายใน ห้า เดือนนี้
ซึ่งตรงนี้จะเป็นประตูระบายน้ำนะครับสี่ช่องนะครับเจ็ดคูณหกเมตรนะครับก็ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับซึ่งถ้าแล้วเสร็จเนี่ยสามารถที่จะกลับเก็บกักน้ำได้ประมาณสองล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ตอนที่หน้าหน้าน้ำที่เราต้องระบายน้ำเนี่ยครับ ระบายน้ำได้สูงสุด หกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับผม คือจุดนี้จะเป็นจุดรับน้ำมาจากด้านบนนะครับซึ่งซึ่งน้ำด้านบนเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยปริมาณน้ำจะเยอะมากนะครับ จะเกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับแล้วก็พอหน้าแล้งเนี่ย ด้านบนเนี่ยจะเกิดปัญหาขาดแคลนน้ำซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีฝายด้านบนซึ่งซึ่งเก็บกักน้ำอยู่แต่เป็นฝายขนาดเล็กนะครับแต่ปริมาณน้ำที่เราเก็บกักเนี่ยไม่เพียงพอต่อการใช้
โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองวังตะโนด คือหนึ่งในอ่างเก็บน้ำทั้งสี่แห่งตามแผนการพัฒนาลุ่มน้ำคลองวังตะโนดตอนล่าง โดยอีกสามแห่ง คืออ่างเก็บน้ำคลองประแกดอยู่ระหว่างการก่อสร้าง อ่างเก็บน้ำคลองหางแมว และอ่างเก็บน้ำคลองพวาใหญ่อยู่ระหว่างการพิจารณา ซึ่งหากแล้วเสร็จจะสามารถจัดสรรน้ำให้กับพื้นที่ทั้งจังหวัดจันทบุรีและระยองรวมเกือบ สองแสน ไร่
แล้วก็ทั้งนี้นะครับอ่างเก็บน้ำที่เราจะสร้างในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยโดยเฉพาะในลุ่มน้ำวังตะโนดเนี่ยก็เป็นผลมาจากมติคณะรัฐมนตรีที่ให้ดำเนินการก่อสร้าง นะครับก็ปัจจุบันเราเองก็พยายามเร่งรัดในทุกขั้นตอนแต่ที่เรียนนะครับปัญหาอุปสรรคเกิดจาก พรบป่าไม้ที่ที่นำเข้ามาใหม่นะครับมีผลบังคับใช้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมตรงนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับแต่ก็อยากวิงวอนถ้าสามารถที่จะดำเนินการเร่งรัดตรงนี้ได้เนี่ย ราษฎรหรือชาวบ้านทั้งจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองก็จะได้ประโยชน์จากโครงการที่จะก่อสร้างขึ้นในอนาคตครับผม
หากระบบน้ำเชื่อมโยงกันได้แล้ว โดยมีทั้งอ่างเก็บน้ำและประตูระบายน้ำที่พร้อมรองรับ กักเก็บ และระบายน้ำตามแผนพัฒนา เพื่อทั้งการแก้ปัญหาและสร้างภูมิคุ้มกันในเวลาเดียวกัน ให้แก่ชาวสวนเมืองผลไม้อย่างจันทบุรีให้มีความยั่งยืน ธนากรสวัสดิ์ชัยถ่ายภาพ สุชดาสิริคง True4U รายงาน